คุณกำลังรับชมเปิดตำนานครับ มวยไทยไม่ธรรมดา สมัยสุโขทัยมีสำนักสอน อยุธยาก็มีกรมมวย สมัยนี้สอนถึงระดับปริญญาเอก ขอบคุณข้อมูลจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม ครับ มวยไทยกำเนิดมาตั้งแต่เมื่อใดไม่มีหลักฐาน แต่ศิลาจารึกสมัยกรุงสุโขทัยมีกล่าวถึงมวยไทยไว้แล้ว และมีสำนักสอนที่มีชื่อเสียงก็คือ สำนักสมอคอนของสุขทันตะฤาษีที่เมืองลพบุรี ศิษย์ของสำนักนี้ก็คือพ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนเมงราย และพ่อขุนงำเมือง ซึ่งการรบของยุคนั้นใช้หอกดาบ จึงใช้มวยไทยเข้าร่วมด้วย เช่นเตะถีบคู่ต่อสู้ให้เสียหลัก แล้วฟันแทงได้สะดวก ในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ซึ่งกล่าวถึงกฎหมายของพระเจ้ามังราย หรือมังรายศาสตร์ ในสาเหตุของการวิวาท สิบหก ประการมีกล่าวถึงต่อยกันและการพนันไว้ด้วย แต่ถือว่าการชกมวยเป็นศิลปะป้องกันตัว ไม่เป็นการพนัน จึงไม่มีการเก็บภาษี และมีการจัดเวทีมวยชั่วคราวตามงานวัดเป็นประจำ นอกจากจะมีการฝึกหัดตามสำนักต่างๆแล้ว ยังมีการฝึกมวยไทยตามวัด เช่นเดียวกับวิชาแพทย์ ศิลปะ การฝีมือ การเขียนอ่าน การฝึกมัญญาต และวิธีการต่อสู้ป้องกันตัวในแบบต่างๆซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการป้องกันประเทศ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา พระมหากษัตริย์ เจ้าเมือง และเจ้านายชั้นสูง นิยมมีทนายไว้รักษาความปลอดภัยประจำพระองค์ ซึ่งทนายนั้นก็คือนักมวยฝีมือดีผ่านการคัดเลือกมา เรียกว่าทนายเลือก โดยให้คัดเลือกชายฉกรรจ์ที่มีฝีมือ จัดชกมวยหน้าพระที่นั่ง คัดเลือกเอาผู้ที่มีฝีมือเลิศไว้เป็นทหารรักษาพระองค์ทั้งยังให้มีหน้าที่ฝึกมวยให้ทหารและพระราชโอรส เรียกว่ากองทนายเลือก บางครั้งก็เรียกตำรวจหลวง ทนายตำรวจ หรือกรมนักมวย ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมหลวง หรือกรมมวยหลวง มีมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ลาลูแบร์ทูตฝรั่งเศส ซึ่งเดินทางเข้ามาประเทศไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยาได้กล่าวถึงความนิยมชกมวยในสมัยนั้นว่า มีการชกมวย หมัด ศอก เข่า และเท้า ผู้คนนิยมกันมาก จนบางคนยึดเป็นอาชีพ และกล่าวถึงลักษณะการชกมวยไทยว่า มีการชกมวยกันกลางพื้นดิน ใช้เชือกกั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นักมวยไม่สวมนวม แต่ถักหมัดด้วยด้ายดิบ ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือด และเร้าใจผู้ชมเป็นอย่างยิ่ง ในสมัยกรุงธนบุรีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงศึกษาศิลปะมวยไทยและกระบี่กระบองมาตั้งแต่พระชนเก้าพรรษาที่วัดโกษาวาส และทรงฝึกหัดมวยไทยจากทนายเลือกในพระราชวัง และสำนักมวยอีกหลายสำนัก ทั้งเสด็จทอดพระเนตรการชกมวยอยู่เสมอ มีสำนักมวยตามหมู่บ้านทั่วไป แต่ในรัชกาลนี้มีพ่อค้าได้นำปืนคาบศิลาเข้ามาถวายกันมาก จึงทำให้ความสำคัญของมวยไทยในกองทัพลดลง แต่มีการจัดในงานเฉลิมฉลองต่างๆ เช่นงานบวชนาค งานสงกรานต์ วันถือน้ำพิพัฒน์สัตยา และการชกมวยหน้าพระที่นั่ง ทนายเลือกจะจัดให้มีการคัดเลือกนักมวยมาเปรียบมวย คล้ายกับสมัยกรุงศรีอยุธยา ส่วนกติกาการแข่งขันยังคงใช้วิธีการเดียวกับสมัยอยุธยา คือชกไม่มีการให้คะแนน มีการพักระหว่างยก คือหนึ่งยกใช้กะลาเจาะรูวางบนน้ำ เมื่อกะลามีน้ำเข้าเต็มจมลงถือว่าหมดยก จะหยุดพักให้คู่ที่สองขึ้นชกยกที่หนึ่ง หลังจากนั้นจึงให้คู่ที่สาม สี่ ห้า ชกต่อจนหมดคู่ แล้วจึงย้อนกลับมาให้คู่ที่หนึ่งชกยกที่สองต่อไป และนักมวยต้องชกกันจนกว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะยอมแพ้ ในสมัยกรุงธนบุรีได้พบหลักฐานจากโคลงยอพระเกียรติพระเจ้ากรุงธนบุรีว่ามีการแข่งขันมวยหญิงด้วย สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลที่หนึ่ง ปรากฏในพงศาวดารว่ามีนักมวยสองพี่น้องชาวฝรั่งเศสแล่นสำเภาเข้ามาท้าพนันชกกับมวยไทย วางเดิมพันห้าสิบช่าง ครั้นไทยจะไม่เล่นด้วยก็จะหาว่าไม่มีนักมวยดีกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถได้ขอพระบรมราชานุญาตรับคำท้าฝรั่งเพื่อรักษาศักดิ์ศรีมวยไทย แล้วส่งหมื่นผลาญซึ่งเป็นทนายเลือกวังหน้าขึ้นสู้กับฝรั่ง ศึกครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าเสด็จไปทอดพระเนตรด้วย ฝรั่งถือว่าตัวใหญ่กว่าจะใช้วิธีจับกระดูกไหปลาร้าหักลูกเดียว แต่หมื่นผลาญทาน้ำมันว่านไว้จับไม่ติดใช้วิธีเตะถีบต่อยแล้วถอย นักมวยฝรั่งเลยโดนครบเครื่องมวยไทยไปฝ่ายเดียว ฝรั่งผู้พี่เห็นว่าน้องชายชักไม่ไหว เลยใช้มือดันหลังหมื่นผลาญไว้ไม่ให้ถอย กรมพระราชวังบวรทอดพระเนตรดังนั้นรับสั่งว่าชกพนันกันตัวต่อตัว ไฉนช่วยกันเป็นสองคนเล่า ว่าแล้วก็ทรงเพ่นไปที่เวที ยกพระบาทถีบฝรั่งผู้พี่กระเด็นไปทันใดทนายเลือกทั้งหลายก็ตามเสด็จ ทำเอาฝรั่งสองพี่น้องหมอบคาเวที ต้องหามกลับสำเภา พระเจ้าอยู่หัวได้ทรงส่งหมอไปช่วยรักษาให้ เมื่อครั้งสุนทรภู่ตามเสด็จพระองค์เจ้าปฐมวงศ์ไปนมัสการพระพุทธบาทในปลายปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ ได้แต่งนิราศพระบาทตอนหนึ่งว่า ละครหยุดอุตลุดด้วยมวยปล้ำ ยืนประจำหมายสู้เป็นคู่ขันมงคลใส่สวมหัวไม่กลัวกัน ตั้งประจันจดจับกระยับมือ ตีเข่าปับรับโปกสองมือปิด กระจบติดเตะผางหมัดข้างหวือ กระหวัดหวัดหวิวผวาเสียงฮาฮือ คนดูอื้อเออเอาสนั่นอึง นิราศบทนี้แสดงให้เห็นว่าการชกมวยในสมัยนั้นจะสวมมงคลไว้ที่ศีรษะด้วยขณะชก สมัยรัชกาลที่สองซึ่งเป็นยุคของวรรณคดีไทยในรัชสมัยนี้ปรากฏมีการบันทึกเรื่องมวยไว้ในวรรณคดีหลายเรื่อง บางเรื่องก็เป็นพระราชนิพนธ์ในพระองค์เอง เช่นในสังทอง บัดนั้นประชาชนคนดูอกนิด เห็นเหาะทั้งสองข้างต่างมีฤทธิ์ให้คิดพิศวงงงงวย บ้างแหงนหน้าอ้าปากตะลึงตะไล แลดูภูวนัยเอาใจช่วย เบียดเสียดเยียดยัดดังดูมวย แซ่สองร้องอำนวยอวยชัย ในขุนช้างขุนแผน มีทั้งโขนละครมอญรำมวยปล้ำข้ามลงจงมีหนัง ตีประโคมค้องกลองให้ก้องดัง ให้หีบตั้งใส่ศพให้ครบครัน ส่วนในสิงหไกรภพให้เปรียบคู่ผู้หญิงชกมวยปล้ำ ข้างหนึ่งดำข้างหนึ่งขาวสาวขยัน กางเกงลายสายถักเสื้อกักกัน ต่างตั้งมั่นเมนเมคนเฮฮา เข้าทุบทอยต่อยตะกายปลายปุบปับ เสียงตุบตับเตะพางถูกวางขา กางเกงแยกแตกควากเป็นปากกา ผู้ชายฮาเฮลั่นสนันดัง ต่างเหนื่อยหอบหมอบสุดให้หยุดอยู่ จูงมือคู่ปล้ำเข้ามาหน้าที่นั่ง ต่างประมาหน้าตื่นยืนเก้งกัง เขาทุบหลังให้บังคมประพรมน้ำ แล้วลุกขึ้นยืนประจันขยันขยับ เขายุดจับขาแข้งแย่งขยำ ต่างกอดเกี่ยวเกลียวกลม ล้มขมำ คนหนึ่งคว่ำคนหนึ่งหงาย ผู้ชายฮา ขึ้นอยู่บนคนคว่ำขยำขยิก คนล่างพลิก ผลักแพลงไขว้แข้งขา กอดประกับ กลับไพร่พลิกไปมา คนดูฮาเฮสนั่นครั่นไป ข้อสังเกตในเรื่องนี้ก็คือ ในสมัยนี้มีการชกมวยปล้ำผู้หญิงหน้าพระที่นั่ง ไม่ใช่จะมีแต่ในหมู่ผู้ชายชาติทหาร ผู้หญิงก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้แขนงนี้ได้เช่นกัน ในสมัยรัชกาลที่สามปรากฏคำกลอนที่กล่าวถึงการชกมวยผู้หญิงในนิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่ดังนี้ แล้วพระองค์ทรงสั่งให้ตั้งแต่งศพตำแหน่งน้องพระมเหสี มีโขนหนังตั้งสมโภชโปรดเต็มที่ แล้วให้มีมวยผู้หญิงทั้งทิ้งทาน สมัยนี้มีการเขียนท่ามวยลงในสมุดข่อย เป็นภาพแม่ไม้มวยไทย สิบห้า ท่า รวมทั้งไม้แก้ ปัจจุบันเก็บไว้ที่หอสมุดแห่งชาติ สมัยรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อยังทรงพระเยาว์ ทรงเล่นกระบี่กระบองและชกมวยในงานสมโภชหน้าพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อขึ้นครองราชย์ก็โปรดพระเจ้าลูกยาเธอหัดกระบี่กระบองและมวยไทยหลายพระองค์ การชกมวยในรัชกาลนี้ ยังใช้กติกาแบบต้นกรุงรัตนโกสินทร์ คาดเชือกไม่สวมนวม เชือกที่คาดหมัด สามารถทำเป็นปมก้นหอยได้ สมัยรัชกาลที่ห้า สมเด็จพระปิยมหาราชก็ทรงฝึกหัดมวยเหมือนกันจากสำนักมวยหลวง โดยมีปรมาจารย์มวยในสมัยนั้น คือหลวงพลโยธานุโยค ครูมวยหลวงเป็นผู้ฝึกสอน ในรัชกาลนี้การฝึกหัดมวยไทยได้แพร่หลายไปตามหัวเมืองต่างๆ มีการแข่งขันชกมวยหน้าพระที่นั่ง ในงานศพของกรมขุนมรุพงศ์สิริพัฒน์ที่ท้องสนามหลวง เจ้าเมืองต่างส่งนักมวยฝีมือดีมาแข่งขัน มีบางคนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ คือนายปรงจากมณฑลชุมพรเป็นหมื่นมวยมีชื่อ นายกลึงจากเมืองลพบุรีเป็นหมื่นมือแม่นหมัด นายแดงจากมณฑลนครราชสีมาเป็นหมื่นฉงัดเชิงชก จากการแข่งขันครั้งนี้ทำให้มวยไทยตื่นตัวขึ้นทุกจังหวัด ส่วนกรมทนายเลือกที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาก็ยังมีอยู่ ส่งคัดนักมวยฝีมือดี ให้ตามเสด็จในที่ที่ไม่สมควรให้เห็นว่ามีคนถืออาวุธคุ้มกัน ส่วนโรงเรียนมหาดเล็กและโรงเรียนนายร้อยที่ตั้งขึ้นในสมัยนี้ก็มีวิชามวยไทยรวมอยู่ด้วยในหลักสูตร โดยมีร้อยเอกหลวงเจนกระบวนหัดเป็นผู้ฝึกสอนมวยไทยในโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ในสมัยรัชกาลที่หก กระทรวงธรรมการจัดตั้งสถานฝึกหัดครูพละศึกษาขึ้น คือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยในปัจจุบัน วิชาที่สอนได้แก่วิชามวยไทยและยิมนาสติก โปรดให้มีการแข่งขันชกมวยเพื่อหาเงินซื้อปืนให้กองเสือป่า โดยมีนักมวยฝีมือดีจากหัวเมืองเข้าร่วมการแข่งขัน ทำให้มีนักชกมวยฝีมือดีเกิดขึ้นมาก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า หม่อมเจ้าวิบูลย์สวัสดิวงศ์สวัสดิกุล สำเร็จการศึกษามาจากประเทศอังกฤษ ได้นำวิชามวยสากล มาสอนให้คณะครูที่สมัคคยาจารย์เป็นครั้งแรก และได้ส่งร่างกติกามวยฝรั่งขึ้น ในที่สุดมวยฝรั่งได้แพร่หลายไปตามโรงเรียนทั่วราชอาณาจักรอย่างรวดเร็ว ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง กระทรวงธรรมการจัดให้มีการแข่งขันมวยฝรั่งระหว่างนักเรียนขึ้นเป็นครั้งแรก กระทรวงมหาดไทยได้ร่างกติกาคุ้มครองมวยและมวยฝรั่ง เพื่อเป็นการแข่งขัน และออกกฎกระทรวงว่าด้วยเงื่อนไขในการอนุญาตให้เล่นการพนันได้ ตามพระราชบัญญัติการพนัน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ การแข่งขันมวยไทยในสมัยนี้ช่วงต้นยังนิยมการคาดเชือก แต่กำหนดจำนวนยกไว้ โดยให้สัญญาณชกและหยุดชกด้วยเสียงตะโกนหรือเสียงนกหวีด สนามมวยที่มีชื่อเสียงสมัยนั้นก็คือสนามสวนกุหลาบ สนามสวนเจ้าเชษฐ์ ก่อนที่จะมีสนามมวยราชดำเนินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบแปด และสนามมวยลุมพินีของกองทัพบกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ข้อมูลเหล่านี้มาจากศาสตร์และศิลปะมวยไทย โดยสำราญสุขแสวง วิทยาลัยมวยไทยศึกษาและการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงราชบุรี ซึ่งเปิดการเรียนการสอนในหลักสูตรมวยไทยศึกษามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จัดการเรียนการสอน สี่ ระดับ คือระดับปริญญาตรี ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต ระดับปริญญาโท และระดับปริญญาเอก เป้าหมายที่สำคัญในอนาคต วิทยาลัยมวยไทยศึกษาจะจัดการศึกษาทางไกล ผ่านเครือข่ายทั้งในและต่างประเทศ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสารคดีจากเปิดตำนานนะครับ